แล้วสามแต่ก้อนที่สี่อยู่ข้างๆเราครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโอ้เสียเกาะอันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
Yeah, boy.
เฮ้ยปั๊บปั๊บอันเน่ อันเน่จิตสัมผัสจิตสัมผัส <laughs> อะไรอันเน่โอ้ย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  เอาเอาดันสวยดันสวยซะได้ดันสวยซะได้
A mouse has been rescued.
เออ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  อ้าวลาก่อนนักกระบี่เจอรี่บ๊ายบาย <laughs> วิการยอบยอบพระชา โยนน้ำแข็งแบบ สี่ร้อย ไอ คิว ว้าวโยนน้ำแข็งแบบ สี่ร้อย ไอ คิว ว้าว <laughs> แย่ละแย่ละว้าวว้าวว้าวโอ้โอ้เรารอดได้ไงวะเนี่ยเรารอดได้ไงวะเนี่ย
Nope. Nope.
ฮึ
Nope.
ฮึ ฮึ
A mouse has been eliminated.
ฮึ ฮึ ฮึฮึเรียบร้อยไอน์สไตน์ช็อต ช็อตช็อตอะไรวะ ไปเลยไอน์สไตน์ช็อต เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไอน์สไตน์ช็อต
A mouse is on site. The mice have picked up the cheese.
สวย สวย สวยสวยสวย เยี่ยมเลย
The mice.
โอ้โห โอ้โห ไอ้นี่คือสวย คือสวยเกิน ถ้าเราเห็นเขาแล้วอย่างนี้เราเล่นง่ายอยู่ครับ อืมสวยจัดจัดงานนี้ เจอเจอแบบเมื่อกี้คือรอดยากแน่นอนครับ <laughs> เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคนคอยดูทุกคนคอยดูทุกคนคอยดู
โอ้ย
ราชาที่ชอบเล่น
รู้สึกอยากรู้จังเลยว่าหนูราชานี่คนไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชิบ
นั่นไง
รู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆ
ไม่ให้ป้า
ดิ้นเร็ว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  ดิ้นเร็วเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจ
ต้องให้บ้ากระดาน ตรงบ้ากระดานอ่ะมันมันจะมันน่าจะเร็วกว่า
เอาผมปล่อยผมปล่อยผมปล่อย
อ๋อ ขอบคุณนะคะไว้กลับมาเจอใหม่ขออีกรอบได้ไหมคะ
สำหรับสำหรับช่วงการ survey นะครับสำหรับช่วงการ survey น่าจะโดนครับ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นลูกกอล์ฟไหมเมื่อกี้เห็นลูกกอล์ฟไหมเขาท่าดีนี่เขาท่าดีนี่ผมจะโยนลูกกอล์ฟไว้กระเด้งไว้แถวๆนี้เอ้ยเอ้ยเห็นไหมเห็นไหมสามสองหนึ่งเซอร์ไพรส์บุ้ม เอ้ยหมดหมด หมด
A mouse is
เขาน่าจะไปช่วยด้านขวา ต่อ
A mouse has been rescued.
อ่าใช่ใช่ ลูกกอล์ฟปฏิหารนี่ไงเฮ้ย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 เยี่ยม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 ไอ้ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟอย่างโกงลูกกอล์ฟอย่างโกง เสียดายมากเลยเมื่อกี้คือเสียดายจริง อืม เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ยอะไรกัน ไงครับชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ